สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงแอปเล่นเพลงในเครื่อง vivo อันนี้เราอยู่ใน vivo Z7x ต้องบอกว่า ดีนะ ผมชอบ ทำไมอ่ะ เคยใช้แอปเล่นเพลงของ Google แล้วไม่ work ไม่ใช่อย่างที่คิดอ่ะแต่ว่าที่มันติดมากับเครื่อง vivo นี่ผมว่าดีนะทำไมถึงบอกว่าดี อย่างแรกเลยก็คือเวลาเราฟังเพลง เราโหลดเพลงอะไรมาแล้วทำเป็นโฟลเดอร์ไว้มันไม่ได้มีแค่มันไม่ใช่มีไม่กี่เพลงนี่แล้วเวลาเราฟังก็ไม่ได้ว่า ฟังจนหมด อย่างสมมุติเราโหลดมาสัก200เพลงอย่างเงี้ยบางทีฟังไปได้74เพลงอ่ะสมมุติแล้วกัน ฟังไปได้74เพลงเงี้ยกลับมาฟังอีกทีบางทีก็จำไม่ได้เหมือนกันนะพี่ว่าคราวที่แล้วฟังไปแล้วกี่เพลงไปถึงเพลงไหนแล้วจะต่อเพลงไหนแต่ว่าถ้าใช้แอปเล่นเพลงของ vivo ตัวนี้เวลาเราเล่นเพลงไปแล้วเราหยุด แล้วกลับมาฟังใหม่ มันก็มาฟังตรงที่เดิมอ่ะแล้วก็ฟังต่อไปจนจบนั่นแหละผมว่าอย่างเงี้ยมันค่อยโอเคหน่อย ไม่ใช่หยุดปุ๊บ กลับมาอีกทีเพลงที่แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยอะไรเงี้ยหลายๆแอปมักจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าอันเนี้ยเขา mark เอาไว้ให้หยุดเอาไว้ให้ว่าอยู่ตรงนี้เราสามารถเล่นต่อไปได้เลย หรือจะไปเริ่มเล่นใหม่ที่เพลงใหม่มาก็ว่าไปในเพลงใหม่นะแล้วแต่เลยและอีกอันหนึ่งก็คือเอาไว้กล่อมนอนได้ กล่อมนอนยังไง ในเครื่องวันพันเราสามารถตั้งนู่นตั้งนี่ในนาฬิกาปลุกแต่อันนี้มาตั้งที่เครื่องเล่นเรื่องเล่นเพลงแอปเล่นเพลงของเขานี่เป็นแอประบบนะมันถอนการติดตั้งไม่ได้มันอยู่ในเครื่องเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ไม่ควรจะไปตั้งท่าถอนมันหรอกนะ <laughs> ผมพูดก็พูดเถอะ ของดีเก็บไว้เถอะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วมันสามารถตั้งให้เล่นเพลงไปกี่นาที แล้วก็หยุดได้หรือไม่ก็เล่นเพลงไปกี่นาทีแล้วก็หยุดนอกจากหยุดแล้วปิดเครื่องไปเลยนี่โหผมว่าเนี่ยมัน work ผมชอบเลย <laughs> มันไปตั้งค่าตรงไหนแล้วเวลาใช้งานใช้ยังไงอันนี้เนี่ยนะเราก็ต้องกดเข้าไปในไอคอนไปหาไอคอนนี้มานะเขาเรียกตัวเองว่าเพลงพี่มันเป็นแอปเล่นเพลงของเขากดเข้าไปเนี่ย เราก็จะมาเห็นว่ามันจะมีเรื่องเพลงอันนี้นี่ที่เล่นแล้วโอเค ก็จะมีเพลงมีศิลปินมี แกลเลอรี่อะไรเงี้ยเขาเข้าไปหาเพลงผมว่าหาจากตรงนี้จะง่ายกว่า <laughs> หาจากที่เป็นโฟลเดอร์ในฐานะที่ผมเวลาโหลดเพลงมาผมก็จะจัดไว้เป็นโฟลเดอร์นะเช่นเวลากดเข้ามาคุณก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นของพี่เจอันนี้เป็นของพี่เจเจตลินนะอันนี้ของติชิโร่นะบิลลี่โยเกนนะเบิร์ดธงชัยนะอะไรเงี้ยจะลายเป็นว่าอะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถจัดเป็นโฟลเดอร์ไว้เวลาจะเล่นก็แค่กดเข้าไปกดเข้าไปจึก แล้วเราก็แตะลงไปที่เพลงเลยมันก็จะเล่นไล่ไปทีละอัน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 ไล่ลงมาหรือเราอยากได้แบบสลับเพลง ก็กดไปมันก็จะสุ่มเล่นให้เราเล่นเพลงนี้มั่งเพลงนั่นมั่งเพลงนู่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมเล่นไล่ไปทีละเพลงดีกว่าผมชอบ ไม่ต้องมาเล่นอะไรสลับไปสลับมาอันนี้มันแล้วแต่พี่ชอบเลยนะพี่ชอบไหนพี่ก็ไปเล่นเอาก็แล้วกันอันนี้เป็นวิธีการใช้งาน แล้วใช้แล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมคุณสามารถมาเล่นต่อจากตรงนี้ก็ได้หรือจะไปเพลงถัดไป ก็ได้อันนี้ก็ได้แล้วแต่พี่จะเลือกเลย กดย้อนออกมา อันนี้มันก็เป็นเพลงที่มีอยู่ในเครื่องคุณก็จัดเป็นโฟลเดอร์หรือคุณจะไปหาเพลงในเครื่องคุณยังไงก็ไปดูแล้วกันเครื่องคุณไม่ได้เครื่องผมผมไม่รู้ว่าคุณจัดไว้เป็นแบบไหนแต่ผมจัดไว้เป็นโฟลเดอร์นะมันก็เลย ค่อนข้างง่ายบางทีเราจะอะไรก็เล่นเพลงนี้ของนักศิลปินคนนี้ของศิลปินคนนี้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานซึ่งก็สะดวกไม่มีอะไรยุ่งยากวุ่นวายเลยก็เล่นต่อไปได้เลยเวลาหน้าจอล็อกเนี่ยนะมันก็จะ ขึ้นภาพมาไหนดูซิหน้าจอล็อกเก็บภาพไว้เดี๋ยวไม่ใช่ ภาพหน้าจอนี่ เวลาเขาเรียกอะไรนะ เวลาเรากดที่หน้าจอล็อกหน้าจอมันดำๆแล้วกดปุ่ม hover หนึ่งที เราก็จะเห็นว่ามันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นี่เนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เล่นเพลงของพี่ติ๊กอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ กดหยุดตรงเนี้ยมันจะเป็นตอนแรกมันจะเป็นขีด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 อย่างนี้ขีดขีดแล้วก็กดหยุดยึก อันเนี้ยเราก็สามารถมากดเล่นต่อได้เล่นต่อก็คือเล่นต่อแล้วก็เล่นเพลงตอนนั้นต่อไปบางทีเราอยากจะหยุดอยู่เฉยๆก็กดปุ๊บแล้วก็กดหยุด หรือแบบบางทีไม่ชอบเพลงนี้แล้วอยากจะข้ามเพลงไปก็กดตรงนี้ก็ข้ามเพลงไปหรือว่าโอ้เพลงที่ผ่านมาชอบเหลือเกินขอฟังอีกเที่ยวหนึ่งก็สามารถไปกดเล่นเพลงข้างหลังได้ก็มันก็สามารถเล่นจากตรงหน้าจอล็อกได้เลยก็ผมว่ามันก็โอเคนะผมว่ามัน ก็ไม่รู้จะพูดยังไง มันโอเคผมว่ามันจะโอเคผมชอบนะมันสะดวกดีไปโหลดแอปบางแอปมาบางทีมันติดโฆษณามาด้วยรำคาญไม่ใช่อะไรหรอกกลัวมันพาไวรัสเข้าเครื่องนั่นนะสิ่งที่กลัวไม่ใช่อะไรผมชอบแบบที่มันนวลๆหน่อย manual อะไม่ค่อยมีชอบไปโหลดอะไรหรอกถ้ามัน ไม่ได้เป็นสาระอันจำเป็นแล้วถ้าโหลดมาแล้วใช้ดีก็ ผมจะยอมเสียตังค์ <laughs> ผมจะยอมเสียตังค์ จะเข้าไปดูว่ามันราคาเท่าไหร่ถ้าพอจ่ายได้จ่ายเลยแล้วก็ซื้อไว้อะไรเงี้ยพอซื้อแล้วเนี่ย มันจะไม่มีโฆษณาเข้ามากวนอกกวนใจ ซื้อเลยแบบชั่วไปเลยทีเดียวจบไปไม่ต้องมาแบบ อะไรเงี้ยมันหนึ่งมันเป็นการอุดหนุน กับคนที่เขียนแอปด้วยอะไรเงี้ยไหนๆก็ว่าเขียนมาแล้วเขามีต้นทุนนะเขาไม่ได้มีต้นทุนไม่ได้ทำฟรีนะพี่ต้องมีนักพัฒนาต้องมานั่งเขียนโปรแกรมวางโปรแกรมต้องมาพัฒนาต้องมาอุดช่องโหว่ต้องมาไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเพิ่มให้เราอะไรเงี้ย ค่าใช้จ่ายทั้งนั้น นะก็อุดหนุนเท่าไหร่ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะมานอกเรื่องอีกแล้วโอเค ไปเราไปดูว่าตั้ง เวลา หยุดเพลง ตั้งเวลาหยุดเพลงสามารถนะกดเข้าไปในแอปเหมือนเดิมแล้วเราไปกดตรงไอ้จุด3จุดตรงนี้เนี่ยนะมันจะมีเรื่องอะไรมีเอฟเฟกต์เสียงเรื่องคนหาเพลงช่างมันไม่สนใจเนี่ยไปยุ่งกับมันเลยกดแล้วมันไม่ work กดแล้วหาย กดเอฟเฟกต์เสียง คุณต้องเสียบหูฟังมันสามารถปรับแต่งค่าตั้งเสียงอะไรได้นะต้องบอกว่ากดให้ดูกันหน่อยเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีแบบเนี่ยเป็นระบบรอบทิศทางเบสหนักเสียงชัดอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีรูปแบบอื่นด้วยรูดดูเนี่ยมันก็จะมีการปรับแต่งเสียงได้นะ การปรับหูฟังเอฟเฟกต์อะไรโอ้ย blah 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 ไม่ปรับ <laughs> เพราะรู้สึกว่ามันกลางๆมันก็ดีอยู่แล้วให้มันทำอยู่อย่างนั้นแหละแต่ยกเว้นคนที่แบบ ชอบปรับแต่งเสียงบางทีแบบ มันไม่ชัดมันอยากได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไปปรับแต่งได้นะเราไปกดใหม่จุด3จุดโอเค มันก็จะมีเรื่องนี่โหมด sleep เห็นไหมอันนี้มันตั้งเวลาปิดได้เรากดเข้าไปในโหมด sleep เนี่ยเขาก็จะให้คุณเนี่ยเอานิ้วคุณเนี่ยมาแตะแถวๆนี้เนี่ยนะมันสามารถลูดได้ไปถึง100นาทีโอเคไหม คุณคิดว่าคุณจะหลับภายในกี่นาที <laughs> อันนี้ต้องวัดใจดูคุณก็กะเอาว่า สัก20นาทีก็หลับแล้วมั้งอะไรเงี้ยคุณก็สามารถตั้งได้นะคุณก็เอานิ้วคุณมาแตะตรงนี้แล้วก็ลูดเนี่ยลูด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 เนี่ยลูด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 ถอยแล้วไอ้นี่มันลูดเพิ่มลูดเพิ่ม <laughs> โอเค ก็ เอาไปไหนแล้วเนี่ยโอเคมาถึง3นาทีเลยเหรอ3นาทีก็หลับแล้วโอ้ยจะหลับเร็วเลยขนาดนั้น นี่อันนี้มาแตะแตะแตะตรงนี้เนี่ยแตะได้เนี่ยแตะไปถึง90 100นาทีเนี่ยมันสามารถ ลูดลงไปเอานิ้วลูดก็ได้เนี่ยลูดปุ๊บจุดที่22ลูดปื๊ดขึ้นมาลูดที่30อะไรเงี้ยถ้าคิดว่า30นาทีก็หลับแล้วก็เอาประมาณแค่นี้เนาะแล้วก็ข้างล่างก็คุณก็มากดเปิดปุ๊บมันก็ตามนั้นเลยแต่ข้างล่างเนี่ยมันจะมีเห็นไหม ให้คุณเลือกว่าจะหยุด จะหลุดเล่นเพลงเฉยๆเมื่อถึงเวลาที่คุณตั้งไว้หรือข้างล่างนี่ หยุดเล่นเพลงและปิดโทรศัพท์ถ้าคุณอยากได้มาโหมดนี้คุณก็มาติ๊กตรงนี้ให้เป็นเขียวๆนี่กดจึ๊กลงไปอย่างนี้ มันก็จะหลังจากที่เล่นถึงเวลาที่คุณ ตั้งไว้แล้วมันก็จะ ปิดเครื่องไปด้วยในตัวพร้อมกันทีเดียวเลยนะ ยังไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ยังไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> ไม่มันก็ดีนะเอาไว้มาตั้งทีหลังอันนี้เราต้องไปคิดเองต้องไปคิดเองนะอันนี้ก็เป็นฟังก์ชันแอป เล่นเพลงในเครื่อง vivo เอามาฝากกันต้องบอกว่า ดีผมชอบ ประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ